สวัสดีจ้า กินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า มื้อนี้เรามาพบเจอกันกับเมนูตำอีกแล้วจ้า ตำลาวกุ้งสุกค่ะ กับขนมจีนยาวเหนียวนุ่มจ้ะ ขนมจีนครูจุ๋ย กินแซ่บแบบนัวๆ มักขนาดขนมจีนส่ำนี้จ้ะ น้อยๆ เส้นเหนียวนุ่ม สาวเส้นก่อนเนาะจ้า อันดับแรก เว้ย ได้ไหมเนี่ย คือจัดคำใหญ่แต่คำแรกแท้ แซ่บ คำบักใหญ่ อร่อย ไม่ไหม้ <laughs> พุงแซลมอนจ้ะ ทอดกรอบ จะกรอบบ่กรอบอะจ้ะ อันนี้เป็นการเฮ็ดครั้งแรก กรอบอยู่นะ มาม่วนกับขนมจีนเฮาเนี่ย แซ่บๆ อร่อย รสอยู่ ถือว่าผ่าน ในเรื่องรสชาติ แต่ว่าสียังบ่ผ่าน อร่อย เหมือนหมัก ใช้เครื่องเทศพี่เอหมัก อร่อย แล้วก็ แป้งทอดกรอบ แค่นั้นเลย ไม่ต้องปรุงหลายจ้ะ มันจะเค็ม ตำบักหุ่งเฮาตำแบบเอาเจาะ แซ่บ ขออภัยด้วยจ้ะ กันจอง กันจองพันกุ้ง แซ่บ อร่อย ที่แรกนึกว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น ถือว่า โอเคอยู่นะคะ เห็นไหม <laughs> แซ่บ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน ถือว่าประสบความสำเร็จ แซ่บ ข้าวเช้ากินบ่ายจ้ะ เอาคือยาวคักแท้ ไปตามดูความยาว เนี่ย แซ่บ <laughs> คือบอกดูแต่ถ้ามาแซ่บๆ มันแซ่บอีหลีจ้ะ ใช้ช้อนหรอก แซ่บ ตำพริกบ่แหลก ที่บ่แหลกเพราะว่ามันย้านมันกระเด็นใส่ตา มื้อนี้เป็นกุ้งสุก งดกินกุ้งดิบจ้ะ งดก่อน งดมาได้2 อาทิตย์แล้วจ้ะ ถ้าเห็นคลิปใดกินมีกุ้งดิบแสดงว่าคลิปเก่าคลิปดอง มันอร่อย มันเลิศ มันแซ่บ แซ่บคักเลยจ้ะ มื้อนี้ พุ้นน่ะ ตำเอง แต่ว่าสั่งแบบว่าเป็นชุด ให้น้องเขาจัดชุดให้ ให้น้องแอนจัดชุดให้ ชุดละ60 บาท เอามาตำเองจ้ะ แล้วเส้นบักหุ่ง บักพริก บักเขือเทศ น้ำปลาร้า เรามีหน้าที่ตำ คือเขาปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายง่าย ถ้ามื้อใดเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆนะจ๊ะ บ่ได้หาเครื่องเอง บ่ได้ตำเอง ก็จะใช้บริการน้อง อร่อยนัว แซ่บอีหลีอีหลอเด้อจ้ามื้อนี้ แซ่บ เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็แซ่บคักแซ่บแน่อีกแล้วจ้า จั่งใดมื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า